พลพรรคนักปรุง พลัส
สำหรับเปรี้ยวหวานสูตรนี้นะครับพลเลือกใช้สะโพกไก่ครับเราก็จะหั่นให้ชิ้นใหญ่เล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะขูดขิงขูดกระเทียมแล้วก็ใส่ลงไปหมักไก่พร้อมกับโชยุเคล้าให้เข้ากันดีนะครับหมักไม่ต้องนานครับผมระหว่างที่หมักไก่เนี่ยเราก็มาหั่นผักของเราให้เป็นชิ้นพอดีคำครับวัตถุดิบหลักๆในเมนูนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยเราจะเอาไปฉากับน้ำมันก่อนเดี๋ยวเราจะเอาพริกหวานกับหอมลงก่อนครับพอสุกดีแล้วเราจะค่อยตามด้วยรากบัวแครอทแล้วก็มะเขือม่วงครับ ทอดผักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทอดไก่ต่อเลยครับในการทอดไก่เนี่ยเราจะชุบแป้งบางๆโดยใช้แป้งข้าวโพดผสมกับแป้งสาลีครับเคล้าให้ติดแป้งดีแล้วก็ทอดได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะทำซอสครับซึ่งซอสของเราง่ายมากเพราะเราจะผสมตั้งแต่ตอนที่ยังเย็นๆอยู่เลยมิรินนะครับมีโชยุนะครับอันนี้เป็นจิ๊กโฉ่วเพราะปกติแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้น้ำส้มสายชูสีดำซึ่งบ้านเราก็จะไม่มีนะครับเราก็ประยุกต์เอาผสมกับน้ำส้มสายชูหมักข้าวหอมมะลิแทนครับตัวนี้เลยครับของอสรครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับหมักด้วยวิธีการธรรมชาติไม่มีเติมสีไม่มีเติมกลิ่นไม่มีน้ำตาลไม่มีโซเดียมแคลอรี่ศูนย์ครับแล้วเราสามารถนำมาประยุกต์นะครับทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้จะดองผักก็ได้ทำเมนูได้สารพัดดังนั้นแนะนำครับว่าควรจะมีติดครัวไว้เราจะใช้น้ำส้มสายชูข้าวตัวนี้ทั้งหมดสามช้อนโต๊ะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในกระทะใบย่อมๆของเราเลยพร้อมด้วยน้ำตาลแล้วก็แป้งข้าวโพดที่จะทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยมีความข้นครับเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟครับคนไปด้วยครับผมซอสของเราจะมีลักษณะที่เหนียวแล้วก็ใสขึ้นครับซอสสุกแล้วก็ข้นดีแล้วนะครับปิดความร้อนได้เลยครับเราก็จะนำส่วนประกอบทุกอย่างครับที่เราทอดไว้ใส่ลงไปครับเคล้าให้ซอสเคลือบติดดี สุดท้ายก็โรยด้วยงาขาวคั่วนะครับรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยแค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ